ราศีธนู ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีธนู ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม คำพยากรณ์นี้นะคะ เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีธนูเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวของคุณ ยังโคจรอยู่ในราศีมีนนะคะ ภายใต้ภพพันธุ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ก็ถือได้ว่าคุณยังมีความมั่นคง มีความเข้มแข็ง ช่วงนี้คุณอาจจะไปโฟกัสนะคะ ในเรื่องของครอบครัว เรื่องการเรียน หรือว่าเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ ในช่วงต้นเดือนกลางเดือนนะคะ ชาวราศีธนู คุณจะมีทั้งดาวพุธ ดาวศุกร์ แล้วก็ดาวอาทิตย์ไปโคจรกันอยู่ในราศีตุล ภายใต้ภพราภะ ซึ่งเป็นภพที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จ การที่เจ้าชะตานะคะ จะมีโชคมีความรุ่งเรืองก็แปลว่า พอดาวมันไปอยู่ในตำแหน่งราภะ คุณก็จะเป็นลัคนาราศีที่มีความสมหวังในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชื่อเสียง ตำแหน่งหน้าที่ การงาน รวมไปถึงความรักด้วย คุณมีเกณฑ์จะสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่คุณรอคอย และที่สำคัญมากๆเลยก็คือดาวเสาร์นะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ กลับมาเดินหน้าเป็นปกติได้แล้ว ก็ถือว่าการเงินของคุณจะดีขึ้น หากใครนะคะที่เคยมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงิน จากนี้ต่อไปการเงินของคุณก็จะกลับมาดีขึ้นอีกครั้ง ดาวเสาร์เป็นดาวใหญ่นะคะ ก็อาจจะทำให้การรอคอยลาภผลจากดาวเสาร์ต้องใช้เวลานานกว่าปกติ แต่เมื่อดวงดาวนะคะ ให้คุณให้โชคก็จะมาในลักษณะที่ได้เงินเป็นก้อนใหญ่กันเลยนะคะ จากนี้ต่อไปก็ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ ที่คุณจะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำมากขึ้น และยิ่งถ้าหากคุณมีความขยันเข้าไปด้วย รับรองได้เลยว่าเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆอย่างแน่นอน และดาวพระเกตุนะคะ ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังโคจรให้ลาภให้ผลไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนก็แปลว่าบุญที่เคยสร้างไว้นะคะ จะหนุนนำให้สำเร็จ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่จะหาเงินเข้ามาได้มากกว่าที่คิด มาดูในด้านการงานนะคะ ในวันที่ หนึ่งถึงเก้า พฤศจิกายน ดาวพุธนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานยังโคจรอยู่ในภพราภะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่การงานของคุณดี การติดต่อเจรจาจะสำเร็จง่าย คนหางานก็มีคนคอยช่วยเหลือส่วนคนค้าขายคนทำธุรกิจจะค้าขายดีมีกำไร พอหลังวันที่ เก้า พฤศจิกายน ดาวการงานของคุณจะไปอยู่ในภพวินาศ ดังนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ จะเกิดข้อผิดพลาดได้ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับงานที่ไม่ต้องออกหน้า งานออนไลน์ งานที่อยู่เบื้องหลัง แต่พอหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานก็จะโคจรย้ายมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ ก็แปลว่าการงานการเจรจาต่างๆ จะกลับมาดีขึ้นอีกครั้ง มาดูในด้านการเงินนะคะ ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ กลับมาเดินหน้าได้อีกครั้ง ก็ย่อมส่งผลดีในเรื่องของการหารายได้ คุณจะหาเงินได้ง่ายมากขึ้น การเงินที่เคยล่าช้าไปนะคะ ก็จะกลับมาเข้าสู่ภาวะปกติ ต่อไปนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาดีๆ สำหรับคนที่จะไปซื้อไปขายอสังหาริมทรัพย์ รวมทั้งใครนะคะที่ทำธุรกิจตัวแทนนายหน้าค้าที่ดิน ถือว่าธุรกิจของคุณจะกลับมาทำกำไรได้มากขึ้น ส่วนเรื่องของโชคลาภพระเกตุทับลัคนานะคะ ก็คอยหนุนส่งดวงชะตาให้คุณมีโชคมีลาภ ภาพรวมการเงินในเดือนนี้ก็ถือว่าการเงินจะดีขึ้น ยิ่งขยันก็ยิ่งรวย ที่สำคัญนะคะ ก็คือในเรื่องของโชคลาภที่จะเข้ามาสู่ตัวคุณ คุณจะได้ลาภผลจากคนทางไกล ช่วงนี้คิดหวังทำอะไรก็สำเร็จ คุณจะมีโชคช่วยเข้ามาแบบไม่คาดฝันด้วย มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีธนู ดาวปัตตนิดาวคู่ครองของคุณนะคะ โคจรอยู่ในภพลาภะ ทำให้คนโสดก็ถือว่ามีโอกาสทางความรักที่ดีนะคะ หลายคนจะได้เจอกันตามที่ทำงานหรือว่าการเดินทางก็ได้ ส่วนคนมีแฟนคนรักของคุณจะนำโชคมาให้ พอหลังวันที่ เก้า พฤศจิกายนความรักจะดีกับคนที่มีความรักทางไกลนะคะ แต่สำหรับคนโสดดาวพุธไปอยู่ในวินาศอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามีอารมณ์เหงาขึ้นมามากกว่าปกติได้ง่าย เป็นช่วงเวลาที่ต้องการกำลังใจจากใครสักคน จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนู ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ